อันนี้จริงๆมันต้องมีวาล์วหรี่วาล์วอะไรนะอันนี้แค่ test ก่อนเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะพามาดูว่าปั๊มใหม่ปั๊มน้ำขนาด3แรงนะครับว่ามันแรงจริงไหมลองมาดูปั๊มตรงนี้ก่อนครับ วันนี้เราได้เพิ่งได้ปั๊มตัวใหม่มา เป็นตัวใหม่ของผมนะครับแต่มันเป็นตัวโชว์ของทางร้านเขานะครับ เป็นของอีบาร่านะครับก็ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับแต่ว่ามันเป็นตัวโชว์ของที่ร้านครับ ถ้าซื้อใหม่อย่างเงี้ยเนี่ยมาดูข้างหน้าหน่อยถ่ายมาดูข้างหน้าตรงนี้ มันประมาณ 20,000 กว่าบาทนะฮะตัวนี้มันเป็นปั๊มน้ำ3แรงขนาด3แรงนะครับหน้าด้านหน้ามันเป็น2นิ้ว ด้านหน้าเป็น2นิ้วข้างบนนี่มันเป็นนิ้ว2นิ้ว1/4นะครับนิ้ว2หุน
เบอร์อะไร
นะฮะ
เบอร์10หรือเปล่า
ทีนี้ max head ของมันนะครับทำได้37เมตรนะครับลองขึ้นมาดูนี่ max head ได้ถึง37เมตรนะครับ สูบน้ำได้ถึง
มันได้ไม่ใช่ตัวนู้นกัน
20 คิวนะเต็มที่ของมันนะ20 คิวต่อชั่วโมงนะครับก็ประมาณ 20,000 กว่าลิตร แต่ตัวนี้มันจะเป็นปั๊มลักษณะของแรงดันซะมากกว่านะครับ ตัวนี้เราซื้อมาประมาณ 4,000 นะครับ ซื้อมาตัวโชว์มาประมาณ 4,000
ใช่เหรอ
4,000 ครับ แต่ราคาหน้าร้านมันบอก 20,000 กว่านะ
ใช่เหรอ
ก็ไม่รู้อ่ะกูก็ไปดูมาเนาะ
โดนหลอกขายหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> โอเคขึ้นมาดูข้างบนครับ ตอนนี้นะครับ ปั๊มเราก็ติดตั้งแบบบ้านๆนะครับ ตอนนี้กำลังเดินสายดิน การติดตั้งปั๊มเดี๋ยวเราจะเสียบให้ดูว่ามันจะแรงจริงไหมนะครับปั๊ม3แรงถามว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ไหม ไม่ได้จำเป็นนะครับ ไม่แทบไม่ค่อยได้จำเป็นใช้ขนาดนี้หรอกแต่ว่าเราแค่อยากติดไว้ทดลองดูนะครับติดไว้ทดลองดูว่า จากปกติเราเคยใช้ประมาณแค่400 วัตต์นะครับมาใช้เป็น
ครึ่งแรง
3แรง
ครึ่งแรงมาใช้เป็น3แรงความรู้สึกจะเป็นยังไง
ครึ่งแรงมาใช้เป็น 3แรงเพราะที่เห็นมันถูกอ่ะเขาขายมาอยู่ประมาณ 4,000 เราก็เลยซื้อมาลองยังไม่ได้ใช้นะฮะเพิ่งติดตั้งเสร็จทีนี้เราพูดเรื่องการติดตั้งปั๊มน้ำให้ดูนิดนึงนะครับมาลองมาดูทางนี้นะครับ อันที่หนึ่งเนี่ยปั๊มน้ำนะครับซื้อมาก็ต้องยึดน็อตให้มันแน่นหนานะครับนี่ยึดน็อต เราก็เพิ่งยึดน็อตเสร็จเมื่อกี้นะครับยึดน็อตสองก็คือติดตั้งสายดิน ถ้าไม่มีก็ทำแบบบ้านๆก็ประมาณนี้นะครับก็ตอกหลักเนี่ยครับสายดินไว้กันไฟดูดกันไฟรั่วสักนิดหนึ่งนะครับอันที่สามเรามาดูทางนี้ครับ
เบอร์10หมด ไม่มีนะ
ที่ผมพูดกันก็ ขยายท่อดูดนะครับเช่นถ้ามันมาเป็นขนาด2นิ้วนะครับก็ขยายมาเป็นสัก3นิ้วนะครับนี่ลองดูไกลๆออกมานะครับ
ไม่มี ชิมล็อก
นี่ก็คือท่อขนาด3นิ้วครับถ่ายออกมาไกลๆดูนะครับ
ผ่านน้องนี่เลยก็ได้
แล้วอันที่4ต่อมานะครับเวลาขยายท่อนะครับก็ต้องขยายท่อเป็นใช้
ประมาณตรงนี้ก็ได้
ข้อรถคางหมูประมาณนี้นะครับ ข้อรถคางหมูมาดูดิมันรั่วมันซึมหรือเปล่าวะ ฝั่งน้ำดูดนะครับห้ามมีรั่วมีซึมเด็ดขาดนะครับมันจะทำให้ มันดูดน้ำได้ไม่ดีมันจะต้องมากรอกน้ำบ่อยๆนะลองเช็คดู อันต่อมานะครับระยะความยาวของท่อตัวบนนี้นะครับนี่ ท่อที่จะวิ่งไปนะครับก็ต้องไม่น้อยกว่า6เท่าของ dimension ท่อนะครับ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางท่อนะไม่น้อยกว่า6เท่าแต่ตรงนี้มันได้อยู่แล้วเพราะผมยาวประมาณ2เมตรกว่านะครับที่ลงน้ำนะครับ นี่นะฮะไปอันต่อไปก็คือพอมันยาวไปแล้วนะครับไปดูตรงปลายนู่นนะลองยืนขึ้น ไอ้ตรงข้องอนะครับสังเกตว่าผมจะใช้ข้องอเป็น45องศานะครับเฉียงลงไปในน้ำ นะฮะเฉียงลงไปในน้ำมันจะทำให้ เขาบอกมาแล้วกันเนาะผมก็ไม่รู้ว่ามันดียังไงเนาะ
ใต้น้ำมีอะไรคะ
ไอ้พอเฉียงลงไป45องศาปุ๊บ ความลึกนะครับที่จะลงไปในน้ำเนี่ยต้องไม่น้อยกว่า4เท่าของ dimension ท่อนะครับถ้าตื้นเกินไปมันจะเกิดการสั่นสะเทือนเนี่ยสั่นอย่างเงี้ย สมมติทำให้ดูเฉยๆขยับ แล้วมันจะเป็นแบบ เหมือนกับกระโหลกมันใกล้น้ำเกินมันจะไม่ดีถ้าเกิดมันเกิดการสั่นสะเทือนหรือว่ามันใกล้เกินมันจะเกิดน้ำวนนะครับมันจะดูดอวกาศ เข้าไปในตัวหัวกะโหลกมันได้นะครับตัวในระบบท่อนะครับส่วนหัวกะโหลกที่อยู่ข้างล่างนะครับก็เป็นหัวกะโหลกขนาด3นิ้วนะครับ
ลงไปเอาให้ดูหน่อยค่ะ
อ๋อพอดีเพิ่งลงไปเมื่อกี้เองลืมเอาให้ดูก่อนเป็นหัวกะโหลกขนาด3นิ้วนะครับแต่ว่าฝั่งท่อดูดผมเนี่ย ไอฝั่งของปั๊มเนาะมันเป็น2ใช่ไหมเราขยายออก หัวกะโหลกก็จะเป็นแบบบานสวิงนะครับเป็นหัวกะโหลกขนาด3นิ้วบานสวิงนะฮะ ก็มีประมาณนี้นะครับ มันเจ็ดแปดข้อประมาณนี้นะครับส่วนทีนี้ ไอ้ฝั่งขึ้นมาเนี่ยมันมาเป็นนิ้ว2หุ่นเนี่ย เราก็ต้องมีเช็ควาล์ว1ตัวนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันต่อไปไกลๆกว่านี้หน่อยก็ได้นะพอดีผมทำเล่นๆตรงหัวกันนะไม่ได้มีวัตถุประสงค์อะไรใช้อะไรมากเพราะที่แปลงเนี่ยมันแค่1ไร่นะครับถ้าใช้ปั๊มขนาดนี้ก็ แทบไม่ต้อง เขาเรียกอะไรวะแบ่งโซนล่ะ แทบไม่ต้องแบ่งโซนรถเลยนะครับ ก็คือ อันนี้เราสามารถเปิดอันเดียวเนี่ยเข้าชุดนี้ได้เลยแต่ก่อนเราใช้ solenoid valve ไง4ตัวนะครับแต่ตอนเนี้ย เรามาลองเล่นดูแล้วเราจะทำตู้ control ขึ้นมาให้ดูนะครับจะถ่ายทำตู้ control ขึ้นมาให้ดูว่า ตู้ control ที่เอามาไว้คุมปั๊ม3แรงเนี่ยจะต้องมีพวก overload มี magnetic มีอุปกรณ์อะไรบ้างเนาะที่จะควบคุมปั๊มแล้วก็ ที่จะเอามาคุมพวกโซนอ่ะจะมีอะไรบ้าง เสร็จยัง สายกาวเสร็จแล้ว พูดไปซะเยอะเลยจริงๆจะถ่ายแค่น้ำพุ่งให้ดูเฉยๆเอาลองเสียบปลั๊กดูหน่อยดิมันจะแรงไหมวะกรอกน้ำแล้วเนาะ โอ้ อันนี้คือแรงน้ำของ ปั๊มนะครับ อันนี้จริงๆมันต้องมีวาล์วหลีวาล์วอะไรนะอันนี้แค่ test ก่อนเนาะ มันบอกว่ามันจะได้ประมาณ 20,000 ลิตรนะครับแต่จริงๆเราต้องติดวาล์วก่อนนะเพราะว่ามันจะมีค่า H min ด้วยแบบว่าไม่ให้น้ำออกหมดอ่ะเข้าใจไหมปั๊มอ่ะ มันจะต้องมีแรงดันเผื่อไว้เอาถอดปลั๊กเลย สังเกตเสียงมันจะ เหมือนกับมันออกหมดนะ
อ๋อ
เวลาที่ปั๊มพวกนี้มันทำงานนะมันจะมีต้นถอดปลั๊กแล้วเนาะ เขาบอกไว้ว่า
เฮดมินอยู่เนี่ยฮะ
H min เนี่ย H min ที่25 เมตรเท่ากับว่า เวลาเราติดตั้งปั๊มเนี่ย มันจะต้องมีวาล์ว pressure gauge อย่างนี้ด้วยมีวาล์วแล้วก็มี pressure gauge แรงดันน้ำที่จะใช้ออกไปเนี่ยอย่างน้อยขอให้มันเหลือ สัก25 บาร์ไอ้ 2.5 บาร์หรือ25 เมตร
อืม
เพราะว่าถ้ามัน run ออกไปแบบนี้เลยแบบ max ของมันเลยเนี่ย มันจะไม่ได้ปั๊มมันจะเกิด overload ไม่รู้เข้าใจไหม
ยังไงอ่ะมันทำงานหนักเกินหรือว่าไงครับ
มันจะเหมือนกับว่า คือแรงดันมันเป็นศูนย์น่ะ
อืม
มันไม่เหลือไงมันทำออกไปจนหมดมันจนมันรีดออกหมดอะอะไรประมาณเนี้ย พูดง่ายๆก็คือสมมติเราต่อตรงนี้เข้านี่ใช่ไหมเราก็จะมีเวลาเราเปิดไปใช้เนี่ยมันไม่ได้ออกไปเยอะขนาดนี้ สมมติเรามีเกจหนึ่งตัวใช่ไหมมันทำได้ตอนที่เราปิดวาล์วเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณสมมติเฉยๆนะ37
ใช่
บาร์ไอ้3.7 บาร์หรือ37 เมตร แต่พอเราเปิดไปโซนที่1ปุ๊บน้ำจาก37 เมตรมันก็จะเหลือลงมาประมาณสัก30 เมตร เปิดไปอีกโซนนึงก็อาจจะเหลือสัก28 เมตรเปิดอีกโซนนึงก็เหลือ26 เมตรอะไรเงี้ยแต่อย่าให้มันต่ำกว่า25 เมตร ก็คืออย่าให้มันต่ำกว่าค่า H min ที่มันกำหนดมาเพราะมันจะทำให้ปั๊ม มันทำงานหนักมันเหมือนกับ ส่งน้ำไปจนแบบเกินกำลังมันอ่ะ มันก็เลยเหมือนกับเมื่อกี้อ่ะมันจะเสียงดังจะดังแบบแห้งๆอ่ะ จะดังแบบแห้งๆมันดังไม่หนักอ่ะเดี๋ยวเราลองต่อเข้าดูอันนี้เป็นแค่การ test เราก็เลยนั่นเดี๋ยวลอง ตัดท่อตรงนี้แล้วต่อเข้าตรงนี้ดูมีข้อไหม ใช้3ทางเนาะตรงนี้ เฮ้ยเราจะใช้อันนี้ด้วยนี่หว่า โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่ให้เห็นแรงดันของปั๊มตัวนี้แล้วกันเนาะราคา 4,000 ที่ไปซื้อมาอย่าถามนะครับว่าซื้อที่ไหนเพราะว่าผมไปซื้อมือสองเข้ามาไม่ใช่มือสองหรอก มันเป็นตัวโชว์เนาะเขาบอกว่าเป็นตัวโชว์ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานก็ถือว่าใช้แรงใช้ได้นะ โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำตู้ control ควบคุมมันให้ดูแล้วก็ถ่ายตอนที่มันต่อให้ดูแล้วว่ามันจะมีแรงดันเกจอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ครับ